อิติปิโสภควายะวะราชาสังเวสสุวรรณโนมรณังทุกขังโมนะโมพุทธายะนะเอาอะไรเนี่ยอะไรลงมาเนี่ย เอาใคร อีกเนี่ยฮะ
มีแฝงใหม่มั้งอาจารย์
ฮะ
ใครจะมีแฝงใหม่ด้วย
มาอีกแล้วเหรอเหี้ยอะไรเนี่ยมึงไม่ขยันมึงขยันอะไรเนี่ย ฮะมึงขยันอะไรมากมายฮะฮัลโหล เอาว่าไง อ๋อไม่ได้โทรอ๋อโอเคโอเคผมอ๋อจิตโอเคว่าดีเกี่ยวกับจิตโอเค เอาว่าไงมึง เอาใครส่งมาอีก
ไอ้มงคล
ไอ้มงคลไอ้เหี้ยเอ้ยกูไอ้สัตว์ชื่อนี้แล้วเมื่อไหร่จะเลิกส่งทีวะกูชักเริ่มรำคาญกับการไล่กับมันแล้วเนี่ยฮะ
จัดการมันเลย
จัดการเลย
ไม่อยาก
รอ โอ้โหตาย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 
เราอยากทำเรา
ไม่อยากทำ
มันหนีเข้าป่าเวลายักษ์ไปมันดังเนาะดูมันรู้ตัวมันก็หนีเข้าป่าเป็นผีโพง
โอ้ยสามมนก็เสือกปล่อยเข้ามาได้นะหนึ่ง เออแท้
ก็ตามตา
มันอะไรนะ
ก็ตามตา
พัง
อยากตกไม่คิดมันมา
โอ้ตาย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 ชื่ออะไรวะมึงเนี่ยฮะตอนมีชีวิตอยู่เนี่ย
ทางตา
ฮะ
มาใหม่
มาอีกเอาตายนานยัง
9 ปีแล้ว
ตายมา9 ปี โอ้ยอยากไปเกิดหรือยัง
อยากเราไม่อยากอยู่ที่นี่เราไม่อยากทำร้าย
รอ ไอ้กู
ได้3 วันแล้ว
มาได้3 วันออกเพิ่งมา
เราสั่งให้มาทำ
กูไม่หนักเท่าไหร่นะธรรมดาธรรมดาธรรมดา ไอ้นี่ก็ชอบจริงๆนะไอ้พวกผีเผลอหานี่มันอยู่เยอะจริงๆเลยมึง
แล้วทำไมสามมุนไม่เจอวัน
เขาพางตาปิดหมดเลย
ทางตาสามมุนด้วยเหรอ
ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้สัตว์ยักษ์กูโดนหลอกแล้วมึง เก่งเหลือเกิน
เก่งไหมล่ะ
เอานะไปนะไอ้หนูนะไปเปล่า ไปนะเอาคิดถึงบุญไว้มึง
เราชื่อวันดีสิริพันธ์วันดีสิริพันธ์
วันดีสิริพันธ์มึงจำนะวันดีสิริพันธ์นะ วันดีสิริพันธ์นะนางวันดีสิริพันธ์นะ9 ปีที่ทนทุกข์ทรมานนะเอานะนางวันดีสิริพันธ์นะวันนี้ได้ไปเกิดนะคิดถึงบุญเมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่นะบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างในอดีตและปัจจุบันนะส่งผลให้มึงนะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะ นี่เอาไปเกิดในภพภูมิที่ดีแล้วกันนะ นะ สัตว์เพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรกันอีกเลยนะจะถามว่าเคยทำบุญให้ใครทำบุญให้ข้ากับพญายมราชเข้าใจป่ะเอา บริวารข้านะจงมารับดวงวิญญาณนางเลยวะ
วันดี
วันดีสิริพันธ์นะณที่แห่งนี้นะแห่งนี้นะมารับไปมารับไป รับไป กูมากูก็ส่งทีละตัวสองตัว ตัวสองตัวเนี่ย เฮ้ย อะไรอีก
ออกให้หมดอยู่ นี่
โอ้ยเฮ้ย แม่ ว่าอะไรกันมากมายเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เหลืออีกกี่ตัวเนี่ย
อยู่เก้าตัว
เก้า
9 ตัว
เอามึงไอ้ห่ามารวมกันให้หมดเลยกองกันเลยมา9ตัวเนี่ยไอ้ห่า มึงนี่ส่งมาเยอะกันจริงๆกูบาริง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 เอา ไปหมดเปล่าเนี่ย มึงจะไปทั้งหมดหรือเปล่า มึงจะไปหมดเปล่า
มาเอาหนังผีใต้หัวมาแปลว่า
เฮียเอ้ย เวรเลย เอา มามึงจะไปหมดหรือเปล่าเนี่ย ไปหมดเอาหมดแน่นะมึง ไปทั้ง9ตัวนะ
ไปเกิดให้หมดเลย
โอ้โหเอา ไปนะ ไปหัวมึงมาคองลุกขึ้นดิ อีก9ตัวชิบหาย ไปหมดนะมึงนะ ให้มึงไปให้หมดนะ รู้ป่ะ
ไปไม่ได้เอาส่งกลับ เราก็ต้องย้อนกลับมาอีก
เหี้ยสามคนเวร
เขาส่งไปเกิดไม่ได้สู้กันไม่ได้
เอา ไปเอาก็ไปไงก็ไปไงก็ไปไงนะเอาคิดถึงบุญแล้วกันมึงนะ บารมีที่พระเจ้าได้กระทำมาทั้งในอดีตและปัจจุบันนะขอแผ่บารมีให้มึงแล้วกันนะวิญญาณทั้ง9ดวงจิตนะที่อยู่ในร่างนี้นะมันไปแล้วไปสักทีนะไอ้หายพวกเล่นผีเล่นสางขอมันเข้าเนื้อเข้าตัวแล้วกันนะหลุดพ้นจากพันธนาการของพ่อมดหมอผีนะเข้าใจไหมมึงนะ แล้วเราถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพญายมราชเข้าใจป่ะนะ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรกันอีกเลยนะ
ลูกศิษย์เอา ขนมมาเป็นโรงทานเลยครับ
ถ้าเกิดถามว่าเคยทำบุญให้ใครนะทำบุญให้ข้ามึงจำไว้นะรู้ไหมบริวารข้าจงมารับนะวิญญาณทั้ง9ดวงจิตที่อยู่ด้านล่างอีกพวกนี้นะไป ไปกับเขาไปมารับไปมารับไปมารับไปหมดไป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  ไป ไงมึงเจอแต่ไหนสดไอ้เหี้ยเจอของจริงเป็นไงไอ้คนนี้ไม่เคยเห็นเลยใช่ไหม
จานเป่าให้หน่อย
เอามา
แจกลูกศิษย์
เอาเข้าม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 าโอ้โหกู ลูกศิษย์กูแดกขี้แตกขี้แตนแล้วเนี่ย
ขนมมาแล้วครับวันนี้
ว่าลูกศิษย์กูแดกขี้แตกนะเนี่ย เอ้าไป ลูกศิษย์กูเคภาพคมชัด ไปได้
แตงโม
มาแตงโมกูเห็นฟ้าเริ่มเปิดกูก็ดีใจแล้ว เอามาแต่เดี๋ยวนี้แม่งให้กูเป่าลูกแตงโมแล้วตอนนี้ยังไงล่ะไอ้เหี้ยเมื่อก่อนเป่าน้ำให้แดกตอนนี้เป่าแตงโมให้แดกไอ้เหี้ย ต่อไปกูให้กูเป่าทุกอย่างเอามาอีก แน่นอนจริง เป็นไง อะไรนะ
ตรงหัว
โอ้โหได้โอเค ผมได้ให้ใจเย็นๆเอามาก่อนกูเป่าแตงโมก่อนนะเมื่อกี้ มานะ อะไรที่ยังค้างอยู่นะเอามึงเอาอะไรลงไหม เอาลงมาลงมาให้หมด กูมากูไปจริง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  กูไปจริงไปจริง กูไปจริงกูไปจริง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 ไอ อะไร กูแปลไม่เป็นแล้วเนี่ยมาจากไหนเนี่ย
เห็น
ฮะ ฮะ
เซอเซอ
แต่อเขมรไอ้เหี้ย
มาจากเซอ
เอาออกเร็วเอาออกเร็วขอ
ออก เอานางผีไตหงแปะหัวไว้
มือเราโดนเข็มฝังเต็มไปหมดเลยเอาออก เรา
แต่อไอ้เหี้ยแต่อนี่อยู่เขมรอยู่สระแก้วแต่อ มาเลยมึง แต่ละตัวที่โดน
คิวเท่าไหร่แล้ว
แปด
ยังไม่หมดจ้ะ
เอามา
เยอะมากวันนี้คนไม่เยอะ
มาทั้งสวนเลยไหมครับวันนี้
<laughs> วันนี้ลูกสาวถูกหวย
ถูกหวยเยอะครับ
เอามึงงั้นหลุดไปนะหลุดไปออกไปนะหลุดไปออกไปซะนะหลุดไปนะหลุดไปนะหลุดไปออกไปนะไอ้วิญญาณเขมรหลุดไปออกไปนะหลุดไปออก เอาจะไปหรือยัง ไปนะเอา วิญญาณผีเขมรนะ
เราไม่อยู่เราจะไปเออแล้ว
เอาผลบุญที่กูทำนะอุทิศให้มึงแล้วกันนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้จองเวรจองกรรมกันอีกเลยนะบริวารข้าจงมารับดวงจิตดวงวิญญาณผีเขมรนะดวงนี้นะไปกับเขา
ไม่อยู่
ไปหลุดไป หลุดไป หลุดไปออกไป โอ้ยงานกู โอเคมึงไป ร่วมของดี
วันนี้ลูกศิษย์ ถูกรางวัลนะครับ เหมาแตงโมจากสวนมานะฮะ ลูกศิษย์รับ กระบองไปฮะกระบองท้าวเวสไปนะฮะได้โชคได้ลาภแล้วกลับมานะครับมาทำบุญ นะครับแล้วก็นี่เหมา แตงโมจากสวนมานะครับ
ไปปอกแตงโมให้มาดิเป็นไง เทนะ โชคดี เอาน้ำมนต์สี่ขวดอยู่นี่ฝั่งนี้ ลืมเลยมึง แพ็คเลย ไป อีแตนฮะ
เดินโฉม
เวียน มึงจะเดินแบบ
เดินชนโฉม
ไปโชคดีขี้เกียจคุยกับสามนนี่ฮะไป
คอยเนี่ย
อะไร
เอาเป็น
เบรกหนึ่งไอ้เหี้ยเอ้ยเอา
โอ้ อะไรอ่ะเอาหรือว่า
เล่า เอาลงไอ้เหี้ยสามนเวนเลย
ยังอยู่ยังทวงอีกนะ
ถวายพระองค์พระเจ้าค่ะ
กูมึงจะขอเหล้ากูแดกแล้ว เอาเชิญ
สายหมดถามคนนี้ทำไมกันเข้าไม่ได้
มึงกันเหี้ยอะไรไม่ได้ฮะไอ้ห่า
มันปิดมืดมิดเลยละท่าน
โอ้ยแดกก่อน
ข้าส่งเขาไปเกิดไม่ได้ข้าไล่มันกลับมัน
อ๋อมันก็กลับมาโอเคมันมาไล่ไปแล้วมันก็กลับมา
ข้าเดินไปเหยียบมันถึงที่มันนอน
ไอ้สัตว์เก่งไอ้เหี้ยเก่ง
ก็ไม่อยู่
ข้าบอกข้าต้องขออยู่ ข้าจะมาถวาย
เอา ไป เอาแดกเหล้าก่อนมึงดอกสองเป๊กแล้วกันเนี้ย
หนึ่งโอ
ขอหนึ่งพอ
อายามันไม่ได้ไปทำบุญ
โอ้จะไปทำบุญต่อ
อ๋อยังต่อ
ครั้งที่แล้วมันไม่ไป ใจ
ใจ
ดีใจ เป็นไง แล้วขนุนเป็นไงหนุน
อยู่อย่างนี้เขาก็โดนบังไปหมดเลยนะ
เออเปิดให้ดี เอาไปดูไอ้ห่ามึงก็ไปถล่มแม่งสำนักมันเลยรู้ป่ะ เหยียบแม่งเลย
โอ้ย มีฤทธิ์มีเดชมีขอบารมีท่าน
เอา ไปสามนดูแลไปแล้วกัน รู้ป่ะ ไป ถอยไป เบรกหนึ่ง
เรียบร้อย มีลิ้นเย็นมาหน่อยนึง
ไอสัตว์ไล่ออกมีฤทธิ์เลยมึง เอามา อยู่ต่อไปโอ้โหอยู่เท่าไหร่แล้วนี่
คิว 9คิวต่อคิวนี้คิวที่9แล้วครับ
9แล้ว